สองสี่หกสอง,ส,องสี่หกแปดยังโตนึงเนาะยังบรบไกลกะอันนี้แม่นใกล้อยู่เพื่อนนาอพี่น้องสัมเก้าโตไกลสัมยังมีมากเลยกับซิบทางแม่มันสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียำแรงๆนาอพี่น้อง ืันนี้สาข้ามกานมาสีผ้าพี่น้องมาแกงน่องไม้น้องพี่น้องแลวกะนึ่งข้าวนึ่งข้าวน่ะค้างไว้เร้วน้องพี่น้องปวดข้านะแต่วานืันนี้สีมาแกงน่องไม้กินแกงน่องไม้ตอนแรกๆน้องพี่น้องเพราะว่าหาหน่อไม้กะคั้มได้เรยๆน้องพี่น้องเลยเอามากินแลงแต่กะได้พ่อแกงนะะพี่น้องหน่อไม้เอากะเดี๋ยว นิ่งกันเลยเนาะพี่น้องอันนี้กนึ่งข้าวยังมีทันซุกเนาะพี่น้องเพราะว่าซุปนี้ดังเต่าเนาะตะเกาดังฟื้นตะเกาดังฟื้นอันนี้เนาะพี่น้องแต ma in ่ว่าซุปนี้ล่มแห้งล่มแห้งก็เลยดังเต่าถ้าว่าล่มนะดังฟื้นเนาะอันข้าวชิ้นนั้นซุกเนาะพี่น้องลมพัดมาด้เด้อกำลังนึ่งเี่ยังมีทันซุกอันนี้ข้าวเย็นถัก๊กถึงเนาะพี่น้อง มื่อน,นี้เข้ากษิมาแกงหน่อไม้ยได้พี่น้องเอ้ยเด้หน่อไม้ก็ได้หลายเตอร์ที่มาแกงหน่อไม้กินแรงเด้ไม่เท้าสองข้ากระลังใบหน่อไม้อยู่น้องพี่น้องเด้หน่อไม้ก็อาหารดีและมือแรงพี่น้องแกงหนมายแซ่บแซ่บและอาหารบ้านเฮาของพี่น้องนี่น้องพี่น้อง มื่อน,นี้กมากแกงนไม้เสื้อกะปูแดงเวลาน้องพี่น้องเสือ้อโตนึงกระแซบเลยเนาะสำหรับแกงนไม้นะพี่น้องโนโนเทดา่ no, no, แซบเสื้อกะปูแดงมันหอมนะพี่น้องแต่ซอคัมสีเอาไปล้างก่อนแบบนี้น้องพี่น้องแต่ว่าสิคบเก็บกว่ากะปูหน้าได้พี่น้องกระปูแดงมันน่ารักนะกระปูหน้า เพิ่นครบแล้วนะพี่น้องแต่กับปูน,น่านครบมีป้อยไว้เนี่ยตัวนี้นี่น่านแต่ใชได้พี่น้องนี่เฮากะซิมาตามขบเบอร์เนาะพี่น้องตามขบเบอร์ยานางส่วนวันมะขิดกันยังมีทันเซอร์เนาะตามขบเบอร์ยานางแล้วะละแหละคนน้องพี่น้องจะชิตตามมะขิดน้ำลังเด้ ตอนนี้เสาข้ามกำลังตำขบเบอร์พี่น้องเอ้ยตำขบเบอร์ตอนนี้ก็ไรน้องเองกาดือด้อ ตอนนี้กะทำขบเบอร์แล,ล่เรียบร้อยน้องพี่น้องมแเดท่าเฮือ,อนหม้อหน่อไม้นี่จืดน้องพี่น้องมาหนี่หม้ออันต้มหน่อไม้กะยังมีทันจืดสำน้องพี่น้องข้าวเข้ากาเนื้อซุกแล้วเรียบร้อยน้องพี่น้องกำลังอุ่นๆอ,อยู่พอดีเนื้อสองติ๊บน้องพี่น้องเพราะว่ามันบรายคนกิ่นนะน้องย่านไม่เท่าหันกะสาวข้าม น้องเอนาะพี่น้องตอนนี้แกกํกากลังเสื้อเกเนาะพี่น้อง,องเสื้อเกดอยู่แล้วแเอาแปง้งโน้เสื้อ aus, แล้วพี่น้องวันนี้หลังจากที่ว่าเสื้อเกดเรีรยบร้อยแล้วกันเนาอพี่น้องเอาแปง้งโน้เสือ้อเสื้อไลเตอร์แป้งโนกันนาะพี่น้อง และหลังจากนั้นฮาจังเอาประแดะเสื้อนาะพี่น้องประแด้นี่ฮาสชิได้ตักเสื้อถ้วยก้อนนาะพี่น้องพอประเดะเป็นตอนด้ชิได้โลเอาก้อนนาะพี่น้องยันกลางก็เลโลก้อนมอฟตปุ้เลจังเสื้อประเดะ วันนี้เ่ากระเทาะข้าเบอร์เซอร์น้องพี่น้องทะเข้าเบอร์เซอ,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 อร์แล้วก็หม้อฟดแล้วก็เอากระกปูดแดงเซอร์กระปูดแดงเซอร์แล้วพี่น้องแดงอันนี้ก็แเม่นพักสงังเะหน้องพี่น้องพักสงังเแหที่ว่าเสาขําตาเอาไว้ซู้กันเกี่ยวข้าวแล้วน,ะะนั่นแหละเนาะหม้อกับฟูดเรียบร้อยหม้อแกงหน่อไม้กันเป็นตาแซบเป็นตาแซบพี่น้องเอ้ย นี่เอาภกษแงะโล่งแับน,นี้กันเนาะพี่น้องเอาภกษาแงะเซอร์กะข้ล้นคะล้นเนื้อมันห้ากันเนาะพี่น้องบเฮงกะซีเตป,ปงเอามากินแล้วแบบน,นี้พี่น้องเลยฟดอ,อยู่บกบกนะมอกระไ้ตอนนี้แกงหนูไม้ห้ากะซุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องดีกับปูแดงห้ากะอันนี้แม่พักสแงะเนาะพี่น้องักษสงแนนง่งแหา้าว ภาษาแง่น้าเนาะที่เหาอันเก็บไว้ตั้งแต่โซงอันเกี่ยวข้าวพ่นนะเาพี่น้องเป็นตาแซ่บใช่ไหมพี่น้องซุปเราม,มาเด้อกินแกงหน่อไม้แล้วสาวข้ามด้วยพี่น้องเด็ดสีตักเสื้อโทนกบันนี้บันนี้เ้ากับซีมาตักแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องมื้อน,นี้อันสีกินแลงกับแกงหน่อไม,ม้ได้พี่น้องเอ้กินข้าวแลงแกงหน่อไม้กันนี่ตักก่อน อากาศกันาวหนาวพี่น้องเอ้ยกะกินแกง,งหน่อไม้ฮ้อนๆเนาะพี่น,น้องซุงนีหน่อไม้กะหากะายากได้อยู่เนาะพี่น้องได้บ่หลายปเลยหันพี่น้องแบบแซบ่บหนยามนี้เนาะแกงหน่อไม้แซ่บ้ แกงเอกะปูดแดงซ้ำนอกพี่น,น,นี้กะกะปูดแดงกะไขยย่ได้พี่น้องกะปูดแดงกะไข่แล้วลมหนาวแห้งมังนมันมีหดแดดเลยพี่น้องอากาศหนาว Mượt khứa mất mứa rồi <laughs> Mẹ thôi, này đây, mày đúng không หมูข้าวเขาตู้เนาะไม่ฮู้ไว้นี่ก่อนคืออะรเนเนาะไม่ได้เสรว่าถ้วยนี้เอาไว้ถ้วยเมะลงวัดมื่ออื่นเนาะพี่น้องสชื่ว่าเราทำตะตัดกี่ถ้วยนึงเนาะนี่พอดีได้สอง,ง,งถว้วยแกงนะกับพี่น้องเอ้ยถ้วยนึงไว้ลงวัดเบิ่องไว้แทีงนี่แหละ ง่าให้มันเย็ยนก่อนจะเอาเข้าตูต้ไวม้มื่ออื่นละอุ่น,นมาเดี๋พี่น้องตอนนี้กำลังลงมือเนาะกำลังกินมามามา น้องกินข้าวนเดียวเด้อตอนนี้กำลังกินรับแม่เท้าอะไรกับน้องเนีนเ่ยขูดแกงโลไม้น้องเองกก็นอนรับและพี่น้องเอ้ยบอท่านได้กินข้าวซ้ำบอท่านได้กินแกงหน่อไม้ซ้ำกินข้าวมาแต่หน้าคนละกัน,นคนไปนอนเว้นเลยคนก็เลยรับ อื mm. okay, no. mm. ้มแขงไม้เนี่่บเหรออื้อึดะเด อันเนี้ยเรามี